สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milady Ruyi นะคะ วันนี้เนี่ยคุณจะเห็นจาก title แล้วนะคะ ว่าดิฉันจะมารีวิว serum ตัวหนึ่งจากค่าย Aveeno นะคะ คือน้องคนนี้เลยค่ะ Aveeno Calm Restore Triple Oat Serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น serum ที่ช่วยในเรื่องของอาการคันผิว แล้วก็สำหรับผิวแห้ง ผิวแพ้ง่ายนะคะ ฉันใช้มา 2 ขวดแหละ เห็นปะ อันนี้คือแทบแยกไม่ออกเลยนะว่าขวดไหนคือขวดล่าสุดนะคะ ขวดนี้ขวดนี้ ไซส์ขนาด 30 มิลลิลิตรนะคะ เขาน่าจะมีไซส์เดียว แล้วก็ packaging เนี้ยเป็น packaging เก่านะคะ packaging ใหม่เนี่ยน่าจะเป็นหัวปั๊มแล้วนะคะ ซึ่งก็ดีแล้วที่เขา replace ตัวนี้ไปเนี่ย เพราะว่ามันคือข้อเสียของตัวนี้นั่นเองที่มาใน packaging นี้นะคะ ตัวนี้นะคะ มาพูดกันถึงในเรื่องของส่วนผสมก่อนเลยดีกว่านะคะ ให้ดูกันนิดนึง อันนี้คือส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะขยายไว้ให้ดูนะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าไม่มีพาราเบนค่ะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีสี แล้วส่วนผสมเนี่ยเป็นแบบไม่อุดตันผิวนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วย แล้วก็ Test on Dermatologist ตัวนี้นะคะ ส่วนผสมหลักๆที่มาเนี่ยคือ oat มาแบบแน่นๆเลยนะคะ ตัวนี้มาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ นำมาด้วยน้ำค่ะ ก็คือน้ำแหละนะ แล้วก็กลีเซอรินนะคะ กลีเซอรินอันนี้ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ มีซิลิโคนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุณเห็นเนื้อแล้วคุณก็จะรู้เลยว่ามันจะมีความแบบปิดผิวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มี feverfew นะคะ ตัว feverfew เนี่ยช่วยในเรื่องของการคัน แล้วก็อาการอักเสบจากความแห้งนะจ๊ะ แล้วก็ตัว oat มาทั้ง oat flour oat oil แล้วก็ oat extract เลยนะคะ ตัว oat นะคะจะช่วยลดอาการคัน แล้วก็ลดอาการอักเสบจากความแห้งนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยดิฉันน่ะให้ดูเนื้อสัมผัสก่อนดีกว่านะคะว่าอะไรเป็นยังไงนะคะ คุณจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ อันนี้คือดิฉันใช้ไปแบบเยอะมากแล้ว แล้วมันก็แบบใกล้หมดแล้วนะ เลยต้องมารีวิวนี่แหละ เพราะถ้าไม่รีวิวเนี่ย ไม่ได้แหละ ต้องรีวิวแล้วนะ หมดแหละ อันนี้ฉันจะขอใช้ไม้พายนะคะ อันนี้คือมือเปล่าๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรนะ แล้วก็อันนี้จะใช้ไม้ปาดเข้าไปค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวเนื้อสัมผัส อย่างที่คุณเห็นก็คือมันจะมีความเป็นแบบ thick นิดนึงนะคะ thick ๆหน่อย แต่ว่าความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบซิลิโคนนี่เบอร์นั้นนะคะ มันจะเป็นความน้ำๆนะคะ เวลาเกลี่ยออกมานี่ นี่นะคะ เห็นปะ เวลาเกลี่ยออกมาแล้วมันจะมีสัดส่วนน้ำแตกออกมาเยอะอยู่ค่ะ นี่ เย็นๆผิวนะคะ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยฉ่ำขึ้นนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้คุณดูนะคะ หลังจากที่ dry down แล้วเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้หลังจากที่ฉันใช้มาประมาณ 2 ขวดนะคะ น่าจะประมาณ 2 เดือนได้แล้ว หรืออาจจะ 3 นะ ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะ 2 แหละ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เวลาที่ฉันใช้เนี่ย ฉันจะ drop ขึ้นมา 1 drop คือตรงนี้มันเป็นหัวกดเนาะ ก็จะกดขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาขึ้นมา แล้วก็ drop 1 drop มันจะได้ออกมา 1 หยด เม็ดแบบเท่าปลายนิ้วก้อยเนี้ย 1 เม็ดนะคะ ดิฉันจะใช้ทั้งหมด 3 เม็ด คือ 1 1 แล้วก็ 1 นะคะ ก็เป็น 3 เม็ดที่แบบกำลังโอเคนะคะ รู้สึกว่าคลุมผิวกำลังดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าเวลาที่ใช้อะค่ะ หลังจากที่ช่วงที่ดิฉันเริ่มใช้มันเป็นช่วงปลายหน้าหนาวละ ไม่ใช่ปลายหน้าฝนนะคะ คือมันเริ่มรู้สึกว่าผิวมีอาการแห้ง แล้วก็ดิฉันเริ่มมีปัญหาตรงบริเวณเนี้ยเป็นจุดเดิมที่แบบไม่รู้ยังไงอะ เพิ่งมาเป็นนะคะ มันเริ่มมีอาการคันตรงช่วงเนี้ยขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นแบบ2ข้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้างนี้นะคะ ชอบคันขึ้นมา แล้วก็มีคันแบบบริเวณนี้ แล้วก็คันตรงนี้ด้วยนะคะ มันจะแบบจึ๊ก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  ผิวเริ่มแห้งง่ายนั่นเองนะคะ ก็ใช้ตัวนี้เพิ่มเข้าไปในรูทีนนิดนึงนะคะ เราจะใช้พิเศษนิดนึงก็คือเราจะเอาเป็นตัวสุดท้ายของใน serum ในหมวด serum เงี้ยเราจะลงที่เป็นแบบน้ำเป็นอะไรพวกนี้ไปให้หมดนะคะ แล้วก็เราจะลงตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย เนื่องจากว่า finish ของเขาเดี๋ยวหลังจากที่คุณดูเนี่ย คุณจะรู้ว่าทำไมดิฉันถึงเอาไว้ตัวสุดท้ายนะคะ แล้วตัวนี้เรารู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องของอาการคันได้ดีค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอาศัยอยู่ในห้องแอร์ หรือว่าคุณมีโอกาสเป็น eczema ได้ง่าย ซึ่งดิฉันสภาพผิวแห้งขาดน้ำ แล้วก็เป็น rosacea eczema ด้วยนะคะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ดิฉันเนี่ยค่อนข้างถูกกับตัว Aveeno ตัวนี้นะคะ แล้วพอใช้ไปอะค่ะ มันเริ่มดีขึ้นในเรื่องของอาการคันตรงบริเวณเนี้ย คือที่คันที่สุดคือตรงนี้นะคะ มันจะคันง่ายเป็นพิเศษอะ ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราใช้กับตัวเมคอัพแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ตีกับเมคอัพนะคะ แต่ว่าเพื่อความ safe เนี่ย ดิฉันก็จะขอแนะนำให้คุณใช้สักแบบแค่2 drop ก็พอ หรือดิฉันไม่แน่ใจว่าถ้ามันเป็นขวดปั๊มแล้วมันจะได้มาในปริมาณเท่ากันหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าจะให้วัดจริงๆมันก็น่าจะสักประมาณนี้อ่ะ ที่ฉันใช้นะคะ ก็ตอบได้เลยว่าใช้ในปริมาณไม่เยอะนะ แล้วก็มันช่วยในเรื่องของการแห้งแล้วก็คันได้ดีนะคะ ทีนี้เรามาดู finish กันนะคะ คุณจะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าทำไมมันถึงถูกจัดไว้เป็น serum แต่เป็น serum ตัวสุดท้ายนี่เห็นปะคุณจะเห็นได้ถึงความเงาเงาบนผิวนิดนึงนะคะ แต่มันไม่ได้หนึบนะเนี่ยพอแตะไปนะคะ มันจะไม่มีความหนึบๆใดๆนะคะ นี่เห็นปะ nothing ไม่มีอะไรออกมานะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบมีความเป็นออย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 อะไรเบอร์นั้นอะไม่มีนะคะ ก็จะเป็นแค่ feeling แบบว่า อ๋อ มีอะไรคลุมผิวอยู่นี่นา ไม่ได้ไปทำให้แบบผิวแห้งจนเกินไป นะคะ เป็น feel นี้ แล้วก็ดิฉันมีความรู้สึกว่าตัวนี้ค่ะ มันใช้ง่ายใช้สบาย แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกกังวลว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า อย่างที่ฉันบอกไปว่าอย่าเพิ่งกลัวซิลิโคนไปเองนะคะ จะบอกว่ามันแบบผิวคนเรามันไม่ได้อุดตันง่ายขนาดนั้นอะถ้ามันอุดตันง่ายเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันแบบผิดไปแหละนิดนึงนะคะ คุณก็ลองไปหาดูที่แบบร้านพรีอะไรพวกนี้แล้วกันนะคะ หรือว่าคุณจะกด iHerb ตามดิฉันก็ได้ ปกติแล้วเนี่ยดิฉันกดจาก iHerb อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยคือจริงๆได้มานานแล้วแหละ เพราะปกติเป็นคนที่ซื้อตุน ไว้นานๆนะคะ คือยอดมันขาดฉันก็ยัดอันนี้เข้ามายอดขาดก็ยัดอันนี้เข้ามาอย่างเงี้ย มันก็เลยยังเป็น packaging เก่าอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณได้ packaging ใหม่เนี่ย ไม่ต้องกังวลว่ามันจะคือตัวเดียวกันหรือเปล่านะคะ มันจะชื่อแบบ Triple Oat Serum อย่างเงี้ย แทบจะตลอดอ่ะ มันจะมี serum น้อยมาก ตัวเลือกมันจะน้อยมากนะคะ อะไรที่มันจะเป็นไลน์แบบ Calm Restore พวกเนี้ย เขาจะออกมาแค่แบบ serum 1ครีม1 balm 1แค่นั้นพอ นะคะ เขาไม่มีแบบทำซ้อนทำซ้ำเยอะๆเพิ่มๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจแล้วก็กำลังมีปัญหาเรื่องการแห้งอยู่เนี่ย ก็ฝากส่วนผสม คุณจะใช้ผลิตภัณฑ์อื่นก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่ Aveeno ก็ได้ คุณแค่ลองไปหาดูว่ามันมี oat หรือเปล่า มันจะช่วยได้ในเรื่องของอาการคันผิว แล้วก็อาการแห้งของผิวนะคะ ไปลองดูแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดไม่ออก คุณก็อยากจะใช้ตามตัวนี้ก็ดูลิงก์ใน description ก็ได้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะแปะตัวลิงก์ iHerb ไว้ให้ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดด้วยนิดหน่อยนะคะ เป็น referral code ถ้าเกิดว่าคุณกด แล้วคุณใส่โค้ดนี้เข้าไปในตอนเช็คเอาท์เนี่ย ดิฉันก็จะได้ค่าขนมนิดๆหน่อยๆนะคะ ถือว่าเป็นการช่วย support ช่องไปในตัวนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ฉันคิดว่าน่าจะครบแล้วนะคะ เป็น serum ที่แบบง่ายๆมากเลยอ่ะ แล้วก็ใช้แล้วรู้สึกสบายใจนะคะ ไปลองดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยน่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Milady Ruyi ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย